โอเคครับทุกคนก็ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับ <laughs> วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดกูอีกเช่นเคย <laughs> เหี้ยเลยคนบ่อยเลยสัส <laughs> ก็วันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่เราจะมาเริ่มซีรีส์เอาชีวิตรอดที่เล่นคนเดียวอีกครั้งเนาะซึ่งพี่เวฟเล่นเอาชีวิตรอดคนเดียวล่าสุดน่าจะประมาณเวอร์ชันนี้ปะ 1.16 ปะ น่าจะใช่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า 1.16 หรือเปล่าแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะ 1.16 นี่แหละมั้งที่เราเล่น คนเดียวไปล่าสุดใช่ไหม หรือว่า 1.15 ปะประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละที่เราเล่นคนเดียวแล้วเราไปสร้างพีระมิดอ่ะซึ่งผมได้ไปศึกษาไว้อยู่2เรื่องซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่าแล้วก็จะมาอธิบายให้กับทุกคน ได้รับทราบกันนะครับซึ่งพี่เอฟเนี่ยได้ไปทำการศึกษานะครับผมก็คือ Minecraft 1.17 แล้วตอนแรกผมกะจะไม่สนใจแล้วนะคือเห็นมันผ่านแล้ว คือผมได้ไปดูเวอร์ชัน 1.17 มาแล้วก็ไป ศึกษาเรื่อง Data Pack อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่อง1.17 ก่อนคือ 1.17 เนี่ยผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่ามันเลอะเทอะทุกคน <laughs> คือ ในหัวผมนะคืออันนี้อย่าด่าผมนะคือผมเข้าใจว่าผมมีความรู้สึกว่ามันเลอะเทอะผมว่ามันเกินไปว่ะคือมันเริ่มออกทะเลอ่ะมันเหมือนมันไม่ใช่ Minecraft แล้วอ่ะมันจะเป็น MMORPG ไปแล้วทุกคนเก็บเลเวลอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า Minecraft ก็เป็น MMORPG แบบ Survival ว่ะ ก็นั่นแหละ นั่นเองนะครับผมมันก็เลยทำให้เว็บไม่ค่อยสนใจแต่ว่าพอผมไปดูมาดีมันก็น่าเล่นดีเนาะเพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่มีอะไรทำด้วยครับก็เลยกะว่าจะมาเล่น 1.16 1.16 แล้วเราจะมารอให้ไอ้เจ้าอะไรนะ เราจะมารอให้ 1.17 มันมาซึ่ง พี่ไทม์ผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะไทม์เขาบอกว่า 1.17 เนี่ยจะมาประมาณปีหน้ากลางๆปีครับซึ่งก็ผมจะลองเล่น Minecraft ซีรีส์เนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยจนถึงปีหน้ากลางๆปีทุกคนว่าผมทำได้ไหม ผมว่าผมทำไม่ได้ <laughs> ซึ่งวันนี้เรามาเล่นแบบไม่ใช่แบบธรรมดานะทุกคนเรามาเล่นชนิดแบบว่า Data Pack แล้วก็ mod ด้วยData Pack คืออะไร Data Pack ก็คืออันนี้ไงเดี๋ยวนะเราจะลองตัดต้นไม้ดูนี่ผมลง Data Pack ตัดต้นไม้ทีเดียวได้ทั้งต้นมาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามานั่งมัวฟาร์มอย่างเงี้ยมันจะดูแบบน่าเบื่อทุกคนคือมันจะดูแบบน่าเบื่อแบบเอี้ยวิเวมมานั่งตัดต้นไม้เงี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ผมก็เลยลง Data Pack อันนี้มาแล้วก็พี่เวฟลง mod อะไรมาเพิ่มเติมไหมผมไม่เห็นมี mod เลยผมลง mod แปลงร่างมาทุกคน มันจะสามารถทำให้เราเข้าไปเป็นวัวได้นะเราเลือดเราก็จะลดด้วย ถามว่าทำไมเราจะต้องแปลงร่างเป็นสัตว์พวกนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าผมอยากจะ สร้างบ้านใน เราจะสร้างบ้านในที่แคบหรือเราจะสร้างอะไรแต่ก่อนอื่นเลยผมเดี๋ยวนะ เรามาเจอหมู่บ้าน NPC โอ้แล้วกูแปลงร่างกูเสียเลือดด้วย โอ้ เสียเลือดทิ้งเลยวะซานเดี๋ยวนะขอตบไก่หน่อยดิเราแปลงร่างเป็นไก่ดิ ไก่ แล้วมันสามารถเข้าไป1บล็อกได้ใช่ไหม1โอ้โหแล้วแบบหนืดด้วยนะ เนี่ยผมชอบในความที่มันเอาผมชอบในความที่มัน1บล็อกได้เว้ยทุกคน ผมก็เลยอยากจะลงมาให้มันเป็นสีสันของเกมบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้กูเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวเราต้องเข้าหมู่บ้าน NPC กันโอ้โหเกิดมามีหมู่บ้าน NPC ดูโคตรดี ผมเพิ่งมาคิดค้น ศึกษาเรื่อง Data Pack เมื่อวานนะครับ ก็คือวันที่อัดคลิปนี่แหละ แล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายกว่า mod แล้วก็ไม่ยุ่งยากเหมือน mod ด้วยผมรู้สึกว่ามันง่ายมาก ผมก็เลยจะมาเล่นแล้วก็เดี๋ยวจะลองหา Data Pack อื่นๆดีๆมาใส่บ้างเว้ย ผมอาจจะไม่รู้เรื่อง Data Pack เลยเนาะ ก็ sorry ด้วยละกันนะครับ เพราะว่าเราไปอยู่แต่ด้าน mod เดียว อะไรกูก็ mod เดียวเลย เราจะมาลอง mod and Data Pack ซึ่งกูจะต้องหาที่สร้างบ้านใช่ไหม บ้านกูจะสร้างไว้ตรงไหนดีเนี่ย เดี๋ยวซีรีส์นี้เนี่ยผมว่าผมจะทำเป็นซีรีส์ที่เราจะเล่นสร้าง map นะทุกคน ก็คือว่าผมจะพยายามสร้าง map ที่เอาไว้แบบว่าสมมติว่าผมจะทำมินิเกมเล่นกับพวกพี่เฟรมอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะใช้ โลกเนี้ยในการสร้างมินิเกมให้พี่เฟรมเข้ามาเล่น ให้ไอ้ไทม์ไอ้มอนเข้ามาเล่นคือเข้ามา survival ในโลกของเราอะ get ปะ คือทุกอย่างเราจะสร้างในโลกนี้โดยการที่ผมจะเล่นผ่าน survival เว้ยเพราะว่าผมมีไอดอลก็คือแดน TDM เพราะว่าเขาหน้าตาเหมือนผมลอง search เข้าไปดูว่า TDM ใช่เขาเป็นฝรั่งที่หน้าตาเหมือนผมมาก <laughs> ไอ้เหี้ยคนหลงตัวเองเลยสัสมาเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันเนี่ยทุกคน การเล่น Minecraft สิ่งแรกมันต้องทำคือสร้างบ้านเหรอวะ มันไปทำอย่างอื่นได้ไหมที่มันไม่ใช่สร้างบ้านอะคือกูไปทำอย่างเอ้ยเดี๋ยวเราจะลองข้ามไปหลังภูเขานะผมจะไม่อยู่แถวหมู่บ้าน NPC นะครับเพราะว่าตอนนี้ของเราค่อนข้างที่จะกากเราจะไม่พยายามอยู่ที่หมู่บ้าน NPC โดยเด็ดขาด เดี๋ยวผมคิดว่าเราจะสร้างบ้านเป็นสไตล์แบบ หอคอยไหม ผมอยากจะลองสร้างบ้านเป็นแบบ แนวแบบหอคอยหอคอยเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงวะ บ้านแบบสไตล์หอคอย ใหญ่ๆแบบเบ้อเร่อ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 อะไรอย่างเงี้ย ว่ะเอ้ยเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบว่าสร้างแบบเป็นโวเราจะไม่เน้นระบบเนาะไอเว็บต้องบอกก่อนว่าเราจะไม่เน้นเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอพวกวงจรใช่เราจะไม่เน้นวงจรนะเราจะเน้น Data Pack แล้วถ้าเกิดว่า 1.17 มาใช่ไหมเราก็จะอัปเดตเขาเรียกว่าอะไรอัปเดตเวอร์ชันของ Minecraft ไปแต่ว่า mod แปลงร่างก็อาจจะไม่ได้อัปเดตตามนะครับเนื่องจากว่า <laughs> มันยังไม่มีเวอร์ชัน 1.16.3 ออกมาเลยมันมีแค่1 จุดโอ้ทะเลทราย โอ้เอ้ยดีนะได้ทะเลทรายอยู่ใกล้ๆฝั่งนี้มีอีหยังวะกูขอดูซิมีน้องบอกพี่เวฟครับคอมพี่พังแล้วใช่ไหมครับพี่ <laughs> มันไม่พังหรอกทุกคนมันก็ยังใช้ได้อยู่ฮะคือตอนนี้พี่เวฟอยากจะ เก็บตังค์ก่อนนะครับผมเราจะยังไม่ใช้ตังค์ฟุ่มเฟือยใช่เราจะยังไม่ใช้ตังค์แบบฟุ่มเฟือยเดี๋ยวนะกูจะสร้างบ้านตรงไหนดีทุกคนคือว่าตรงนี้ก็ work นะมีบ่อลาวามีป่า bird มีเหมืองไหม เหมืองก็ยังไม่มีอะไรเลยตรงนี้ก็ได้ มีแกะไหมมีแกะด้วย มีแกะมีวัวโอเค ถือว่าอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าแจ่มเหมือนกันนะอันนี้ครับกัน แล้วก็อันนี้มา2เตาไม่ใช่2เตาอุ้ยออกนี่เกะกะ2อันอันนี้ก็เก็บไป เดี๋ยวเราต้องไปหาถ่านว่ะ ผมว่า part แรกเราต้องลงเหมืองก่อนเว้ยเพราะว่าการสร้างบ้านผมจะใช้หินเป็นหลัก <laughs> คือผมจะสร้างบ้านแบบว่าใช้หินนะใช้หินนะแต่มันไม่มีเหมืองแถวนี้กูลงโอ๊ยเจอถ่านแล้ว นี่เราต้องใช้ถ่านในการลง เราจะพยายามไม่เล่นตายนะทุกคนใน part แรกแต่ว่า part ต่อๆไปผมไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> กูจะเอา Data Pack อะไรหลายๆคนอาจจะเห็นพี่แท็กใช่ไหมเล่น Data Pack เยอะใช่ผมก็ไปดูเข้ามาเหมือนกัน Data Pack เขาน่าจะทำเองนะมั้งอันนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเนื่องจากว่า กูก็ทำไม่เป็นโอเคไป เราจะทำการ ลงเหมืองโดยการใช้แล้วกูไม่ได้เอาหินมาสักก้อนเลยโอ้ กูขุดอย่างนี้ก็ได้ เราจะมาทำเหมืองแบบอยู่ใกล้ๆบ้านแล้วก็เราจะมาใช้วิวซึ่งผมจะเน้นไปทางทะเลแล้วกันเนาะ ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละผมอยากจะสร้างเป็นแบบว่า สมมุติว่าเรามีแบบกิจกรรมคือเราจะเล่นเหมือนซีรีส์ที่เราแข่งม้ากันเห็นไหมคือเราสร้าง map ขึ้นมาแล้วก็ทำพวกมินิเกมใน map ให้กับเพื่อนๆแบบว่างๆก็มาอัดคลิปด้วยกันนะครับเนื่องจากว่าพี่เวฟไม่ค่อยที่จะมีเวลาไปอัดกับพวกพี่ม่อนนะฮะใช่คือ กูขี้เกียจอ่ะ <laughs> ขี้เกียจ ขี้เกียจอ่ะไม่อยากจะไปอัดกับพวกมันแล้วอ่ะรู้สึกรังเกียจเลยด้วย หลายคนบอกพี่เวฟครับถ้าพี่อยากจะรู้เรื่อง mod หรือว่ารู้เรื่อง Data Pack หรือรู้เรื่อง Minecraft พี่ไปถามช่องนู้นช่องนี้สิไม่ต้องมาแนะนำครับผมผมไม่อยากจะไปยุ่งกับช่องไหนทั้งสิ้นเว้ยถามว่าเอ้าทำไมพี่หยิ่งจังไม่ใช่ว่าผมหยิ่งนะผมกลัวผมไปแบบ ไปด่าเขาอะ <laughs> จริงๆผมอุ้ยอ้าว อะไร มึงนี่เกะกะได้ทุกเรื่องเลยนะคือผมกลัวผมไปด่าเขาเว้ยทุกคนซึ่งเราเป็นคนที่ปากไม่ค่อยที่จะดีอยู่แล้วใช่ถ้าเกิดว่าเราไปด่าเขาเนี่ยกูว่ามีดราม่าแน่ๆแล้วกูเข้ามาที่นี่มันมืดไปวะเนี่ย ขอเอาท็อตก่อน เพิ่มความสว่างไสวด้วยท็อตของเราเดี๋ยวเราจะต้องมาหาหินเพื่อไปสร้างบ้านนะหินที่ผมต้องการเนี่ยมันก็คือหินหยาบนั่นแหละทุกคนโอ้ย ผมจะพยายามสร้างบ้านให้เป็น ถ้าเกิดว่าใครเคยดู การ์ตูนเรื่องคิริโตะเคยดูปะ SAO Sword Art Online มันจะเป็นเสาแบบเสาเป็นแท่งเป็นแท่งเป็นแท่ง100เสาปะมันจะเป็นเสาแบบสูงๆขึ้นไป100ชั้นน่ะ นั่นแหละผมจะอยากจะสร้างประมาณนั้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึง100ชั้นนะ อาจจะเราอาจจะทำเป็นแบบบ้านทรงๆนั้นเฉยๆ เราอยากจะได้บ้านแบบใหม่เดี๋ยวกูจะโยนท็อตมึงจะทิ้งทำไมเนี่ย สวัสดีซัมเม่ พอดีนายอยู่ที่นี่นานนายพอที่จะเห็นเหล็กไหมทำไมเราไม่เห็นเหล็กเลย ไม่มีให้กูสักก้อนเลยเหล็ก สวัสดีเพื่อน มีเหล็กให้เราไหมโอ้ยกูถามมึงดีๆมึงตีกูทำไมเนี่ยเอาไป ตายอีเวน ในตู้อุ้ยนี่เหล็ก โถ่เอ้ยก็นึกว่าจะไม่เจอเหล็กซะแล้วอ่ะเดี๋ยวผมพยายามเดี๋ยวผมขอปรับเสียงเกมขึ้นมาประมาณสัก65เลยแล้วกัน70เลยแล้วกัน มันจะดังไปไหม โอ้โหเดี๋ยวนะ เอาประมาณสัก65แล้วกันอย่าเพิ่งมายุ่งนะเนี่ย ขอเป็นสักประมาณ65แล้วกันนะทุกคน <laughs> มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันหรอก ซึ่งเราได้อัดคนเดียวแล้วไงมันไม่มีพี่เฟรมแล้วผมก็เลยอยากจะเปิดเสียงเกมให้มันดูแบบมันมีอะไรมากกว่านี้หน่อยเพราะกูรู้สึกกูเล่นกับพี่เฟรมทีไรนี่เหมือนกูเล่น Minecraft เก็บเสียงยังไงไม่รู้เงียบเงียบเสียงเกม นี่ทุบมาเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยกูลืม เดี๋ยวนะ นี่เราแปลงร่างเป็นค้างคาวได้เอ้ย แล้วเราก็มองกลางคืนได้ด้วยเราบินได้ด้วยว่า แต่เลือดเราจะเหลือแค่3อ้าว ไอ้กูลืมเฮ้ยอย่างนี้ก็ดีดิ ได้อยู่เราแปลงร่างเป็นค้างคาวได้ว่ะทุกคน แล้วก็บินได้ด้วยนี่ไง บินขึ้นมา สู่โลกภายนอกแล้วแบบจออย่างสว่างอ่ะกูเผาไว้ก่อน มันจะได้แบบมีแร่ใช้ <laughs> โอ้ยเหี้ยกูแปลงร่างกูได้ดีอย่างนี้ดิเฮ้ยเราอยู่บนต้นไม้ไหม <laughs> เราอยู่บนต้นไม้ไหมเราแบบว่าอาศัยอยู่บนต้นไม้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ มี creeper ตรงนู้นด้วยเฮ้ยว่าอย่างนี้ก็ดีนี่ว่า ขอเหล็กหน่อยได้ไหม3ก้อนเพื่อนเราต้องการเหล็กมากเลยนะ ผมจำไม่ได้ว่าไอ้เตา craft เตาเหล็กหลอมมัน craft ไงวะเอานี่มามันต้องใช้หินใช่ไหมหินเรียบ อ่ะเดี๋ยวเราค่อย craft ก็ได้ทุกคน เรามา craft เป็น pickaxe เหล็ก อันนี้ก็ทิ้ง เรียบร้อยอุ้ยดีจังเลยฉันบินได้ด้วยแล้วก็มี skeleton ตรงนั้น2ตัว กูจะเข้าไปยังไงดีคือถ้าเราเข้าไปกูตายแน่ๆแหละ ผมจะพยายามมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวแปลงร่างซอมบี้ได้ด้วย เฮ้ย ผมจะพยายามเป็นสตีฟนะแล้วก็เราจะพยายามเข้าไปในหลุมอุ้ยแต่มันเสียดายตรงนี้มันต้องหิวเลือดอะทุกคน โคตรแม่น อย่าไม่โดนหรอกกูจุกได้เอาไปจ้าอะไรเอ้ยกูไอ้เหี้ยแม่งตามมายิง อะไรของมึงอะอะไรเพื่อน เราขอเข้าไปก่อนแล้วกัน <laughs> พอดีว่าเรารีบ เราได้ pickaxe เหล็กมาแล้วผมว่าเราน่าจะฟาร์มแร่ได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าไอ้ pickaxe งูๆก็เนี่ยเห็นไหม ฟาร์มถ่านได้รวดเร็วทันใจเหลือเกิน แต่สิ่งแรกที่เราเล่น Minecraft เนี่ยเราควรมีนะเว้ยมันคืออะไรวะที่ enchant ใช่ ที่ enchant เราควรมีแล้วก็หนังวัวใช่ไหมหนังวัวอ้อยประมาณนี้เอ้ยแต่ว่าเราไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเราบินได้ เราไปได้ไกลเลยก็แล้วกัน <laughs> ผมจะพยายามเล่นให้มันสร้างได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้แล้วกันเนาะแล้วผมก็จะพยายามให้มันแบบว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรอะให้มันแบบ ให้มันไม่จบเร็วอะให้มันไม่ว่างอะเดี๋ยวผมจะสุ่มแบบว่าน้องๆคนไหนที่ชื่ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะสุ่มน้องๆมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะตั้ง NPC เป็นชื่อน้องๆแล้วก็จะสร้างบ้านให้กับทุกคนฮะ <laughs> เป็นไงโอ้โต ผมจะพยายามสร้างอาณาจักรให้ได้ เราจะพยายามไม่เบื่อไอเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นะทุกคนต่อให้ผมจะเบื่อมันมากแค่ไหนก็ตามเดี๋ยวนะ ขอคราฟก่อนนี้ได้มา20อัน เนี่ยมันมีฐานให้เราขุดมันมี อะไรที่มันสามารถทำให้เราขุดฐานได้เร็วกว่านี้ป่าวะแบบขุดทีเดียวแล้วไปทั้งยวงอ่ะคือแบบขุดปุ๊บแล้วแบบฐานที่แบบมันอยู่ใกล้ๆกันก็โดนขุดหมดอ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า Data Pack มันมีอย่างนี้หรือเปล่าแต่ถ้ามันมีมันก็จะช่วยย่นระยะเวลาในการขุดของเรามากๆโอ้ว้าว ได้20ฐาน แม่มันช่าง perfect แล้วกันตอนนี้เรามีหินจำนวนน้อยนิดมากทุกคนเดี๋ยวเราจะพยายามเอาเหล็กไปใช้เยอะๆก่อนแล้วกัน เหมือนกูจะได้ยินเสียงตัวอะไร นี่ไง <laughs> กูว่าแล้วกูได้ยินเสียงมึงเอ้ยจับหลบ เอ้ยมึงจะเดินมายิงกูอีกเอ้ย ขอบคุณมากสำหรับเหล็กนะเพื่อน เราได้มาเยอะเลยว่ะเหล็กทุกคน เดี๋ยวผมจะพยายามเอาฟาร์มหินไปด้วยแล้วกันอย่างน้อยหินอันนี้มันก็น่าจะช่วยเรา ได้เยอะพอสมควรเราจะเอามันไปสร้างบ้านนะผมอยากให้บ้านมันดูออกมาดูดีหน่อย เดี๋ยวขอกินกัน อู้ยิงกูซะเจ็บเลยบ้าเลย <laughs> ตรงนี้มีเหล็กด้วย <laughs> ผมว่าจะสำรวจเหมืองไม่หมดนะเดี๋ยวผมจะเอาไปคร่าวๆแค่นี้ก็พอละเดี๋ยว part นี้เราจะลงเหมืองแล้วก็ทำของเริ่มต้นไปเดี๋ยวเราจะไปลองทำฐานบ้านดูผมไม่แน่ใจว่าเราจะทำทันหรือเปล่าแต่ผมจะพยายามทำเนาะฐานบ้านแล้วทุกคนดู FPS ผมตอนนี้ดิ300เมื่อกี้ขึ้น300โอ้โหคือ FPS เยอะมาก200กว่าเห็นไหมผมบอกแล้วคอมผมแรง ถึงแม้มันจะร้อนก็ตาม ให้ตายเถอะไปเดี๋ยวเราแปลงร่างเป็น แมงมุมได้วะอุ้ยไอ้เหี้ย ปีนได้ปะเอ้ยปีนได้ เอ้ยแมงมุมปีนได้ว่ะเอ้ยมันว่ะปีนได้มันใช้ความสามารถได้เหรอวะ เชดก็เท่ ไปเราจะเป็นค้างคาวแล้วบินออกจากรูถ้ำขอออกไปหน่อยนะครับ ยิงกูยิงกูยัง อูซอมบี้เกลื่อนมาก อะไรเอ้ยโหได้ค้างคาวตอนต้นเกม อย่านะ อย่าทำร้ายกันอย่างนั้นมีซอมบี้เด็กด้วย เราต้องคราฟเป็นขนแกะนะชิ้นแรกที่ตัดขนแกะ แล้วเราก็ต้องไปหาแกะที่มันอยู่ในที่ที่ปลอดภัย อูได้3 อันแล้วก็มี skeleton ที่ไปมึงจะไปอยู่อะไรตรงนั้นแล้วกูนอนที่อื่นก็ได้ นอนตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย <laughs> ที่กูจะปลอดภัยนะโอ้ดูดิ เกิดจังเยอะไอ้บ้าเอ้ยนี่ไหม ครับเราจะมานอนบนต้นไม้ก่อนแล้วกันทุกคน เรา <laughs> โอ้ชีวิตกูนี่รันทดจริงๆเลยนะ นอนบนต้นไม้ก่อนได้เดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นคนแล้วเราก็นอน อ๋อ easy บอกเลยโคตรง่ายแล้วการสร้างบ้านหรือว่าทำอะไรของเรานี่มันจะง่ายมากๆเลยผมคิดว่าอย่างนั้น วันเดย์ซอมบี้ เป็นไงบ้างร้อนไหมเจอไฟน่าจะร้อนแหละโอ้โหดูดิ ดิ้นทุรนทุเอ้ยผมจะแปลงร่างเป็นเนี่ยซอมบี้เด็กอ่ะ กูทำไงดีวะ กูโดดลงไปเจ็บแน่ๆแต่ก็มา ทนทนโอ้ยไม่ตีไม่ทันโอ้ยอะไรวะเนี่ย ตาย อูไม่ได้เลยอะตีมันไม่ทันอ่ะทุกคน อะไรวะ ไม้ อย่ามาทำให้พื้นที่แถวนี้มันระเบิดสิ อย่าเพิ่งระเบิดนี่ <laughs> อย่าเพิ่งระเบิด มันดีได้เราอะทำไมเกิดขึ้นมากันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวนะผมเหมือนจะเห็นทำเลในการสร้างบ้านดีๆมาทุกคน อะไรลงลงไป แล้วก็ อู้ตุ้มตุ้มสิ ตุ้ม โอ้ยกูไปก็ได้ ไม่ยุ่งกับมึงก็ได้ <laughs> กูไปก็ได้ วิธีการคราฟไอ้เจ้าเครื่อง ที่เราจะเอาไว้เผาหินเผาแร่เร็วๆใช่ไหมเราต้องใช้ไอ้เจ้าหินนี้2 รอบเราถึงจะได้เดี๋ยวผมว่าเราต้องมาทำที่ตั้งบ้านเราก่อนทุกคน ที่ตั้งบ้านผมอยากจะได้บริเวณเนี้ยเพราะว่ามันมองไปมันเห็นทะเลด้วยไง มันอยู่ที่สูงที่สุดแล้วมันก็มองเห็น เดี๋ยวมึงเจอเว็บผู้กายร่างมา ถอยอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรไม่โดนด้วย อะไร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  อะไรแล้วเอาโถ นี่ทุกคนดูสิ มันมีทะเลแถวนี้ด้วย น่าจะ work แอบเป็นค้างคาวน้อย <laughs> มันมีแถวนี้ด้วยโคตรแจ่มอ่ะเดี๋ยวเรามาเอาอันนี้มาดิ ได้มาแล้วแล้วเราจะ craft ยังไงนี่ไง โอ้โหใช้เหล็กเยอะเหมือนกันนะ โอเคเราได้มาแล้วเราจะแปลงร่างถ้าเกิดว่าเราแปลงร่างเป็นซอมบี้เราจะโดนไฟเผานะเพราะฉะนั้นผมจะไม่แปลงร่างเป็นซอมบี้ตอนกลางวันแต่ว่าไอ้เจ้า mod ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้ผมว่ามันจะ work มากถ้าเกิดว่าเราแปลงร่างเป็นซอมบี้แล้วเราจะไม่โดนซอมบี้ด้วยการตีอย่างเงี้ยผมว่ามันจะเป็น mod ที่ work มากๆทุกคน มันจะเป็น mod ที่แบบดีอ่ะดีมากๆ mod หนึ่งเลยอันนี้วางแล้วก็ใช้เตาเผาเนี่ย เผาเนี่ยโดยการที่เราจะใช้อันนี้เข้าไปเผาไป อันนี้ก็เผานี่แหละ ง่ายๆชิวๆอ่ะตอนนี้เราก็เริ่มมี ทรัพยากรกันแล้วนะทุกคน ไม้เราก็น่าจะตัดได้เร็วขึ้นนะนี่ไหมนี่ถ้าผมไม่ได้ลง Data Pack แล้วก็ไม่ได้ลง mod นี่ <laughs> part นี่กูได้แค่บ้านโง่ๆสี่เหลี่ยมอ่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรเลย เนี่ยสิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องมาเกลี่ยดิน ตรงนี้ให้มันเท่าๆกันไว้ทุกคน เกลี่ยดินตรงนี้ให้มันเท่าๆกันแล้วเราก็จะเริ่มสร้างเป็นฐานบ้านโดยการที่เราจะสร้างฐานบ้านเนี่ยผมจะใช้เป็นไม้แล้วกัน จะพยายามสร้างให้มันดูเหมือนหอคอยแบบสูงๆหลายๆชั้นอะไรอย่างเงี้ยเอาสักประมาณ 4-5 ชั้น น้อยไปว่าถ้าเกิดว่าเราสร้าง 4-5 ชั้นทุกคนว่าผมจะใช้ไหม หรือว่าเราจะสร้างเป็นแบบบ้าน หลังใหญ่ๆหลังเดียวเลยวะ ผมว่าเรา ล้มเลิกความคิดไหม <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ป่ะอุ้ยเดี๋ยว เอ้ย drop แผ่นซีดี อ๋อ creeper น่าจะ drop แผ่นซีดีครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า creeper โดน skeleton ยิงเขาจะ drop เป็นแผ่นซีดีมาเนาะ ผมว่าเรามาสร้างเป็นบ้านที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ บ้านแบบ บ้านอะ <laughs> คือผมว่าเรามาสร้างเป็นบ้านแบบว่า หลังใหญ่ๆหลังเดียวแล้วเราก็อยู่ไหมแบบชั้นเดียวอย่างเงี้ย ชั้นเดียวหลังใหญ่ๆให้เราแบบอยู่คนเดียว ผมว่าใช่อย่างนี้ก็ work เหมือนกันนะดีกว่าเราไปสร้างหลังแบบหลายๆชั้นอะแล้วเราแบบว่าเราไม่ได้ใช้ทุกชั้นอยู่แล้วอะเพราะผมเป็นคนที่ขี้เกียจการใช้ห้องอยู่แล้วอะ ว่ะ นี่ก็ work เหมือนกัน ได้เดี๋ยวเราจะมาลองดูทุกคน โดยการที่ผมว่าเราเกลี่ยพื้นที่แค่นี้ก็พอมั้ง เดี๋ยวให้กูสร้างเป็นบ้านกับเพื่อน <laughs> แล้วผมกลัวบ้านผมมันไม่เสร็จอ่ะดิผมกลัวบ้านผมมันไม่เรียบไม่ร้อยอ่ะแต่โชคดีนะเราเปิดมาแล้วเราก็มีอาหารกินตั้งเยอะแน่ โอ้ย easy เหลือเกินนี่ถ้าอาหารหมดนี่เราก็บินไปดูหมู่บ้านอื่น เราก็จะได้อาหารเพิ่ม <laughs> เอ้ยทำไมกูขี้โกงเกมจังวะแต่มันคือความสนุกนะทุกคน เราอย่าไปคิดว่ามันคือความขี้โกงบ้านเดี๋ยวนะ แบบบ้านเนาะบ้านสิ่งที่ผมอยากจะทำเป็นบ้านหลังแรกของเราก็น่าจะเป็น ไม้หิน แล้วเราค่อยตกแต่งเพิ่มไหม เป็นแบบไม้หินแล้วเราแบบค่อยตกแต่งเพิ่มแบบหลังเล็กๆน้อยๆ ไม้หินโอเคไม้หินก็ไม้หิน โอ้แป๊บเดียว30ก้อนแล้วฮะไม้หินใช่ไหม ไม้หินไม้หิน ผมจะเว้นประมาณสัก4แล้วกัน step เราคือเน้นเว้น4ทุกคน เว้น4หรือว่าเราจะค่อยๆสร้างหลังเล็กๆไปก่อนวะ คือตอนนี้เราไม่มีบ้านไม่มีที่ซุกหัวนอนเลยนะไหมเราควรที่จะสร้าง เริ่มต้นคือหลังเล็กไหม หลังเล็กที่แบบ ชั้นเดียว ที่ เอาทำเป็น2ชั้นแล้วกันเดี๋ยวผมสร้างเป็น2ชั้นแล้วกันทุกคนสามารถสร้างตามเราได้นะครับถ้าเกิดว่าทุกคน <laughs> ทุกคนมีความว่างพออ่ะเดี๋ยวเราจะทำเป็นอย่างนี้ เราจะเว้นไว้ทั้งหมด4บล็อกนะครับโดยการที่เราจะเว้นไว้อย่างนี้4บล็อก แล้วก็จะต่อเสาขึ้นไปแบบนี้ ซึ่งเราจะทำตรงนี้ให้ใหญ่ที่สุดก็คือตรงนี้จะเป็น2ชั้นโดยการที่เราจะใส่ชั้นนอนไว้ใช่ถ้าเกิดว่าเราใส่ชั้นนอนเราอาจจะเดินขึ้นบ่อย แล้วเราก็จะวางโดยการที่เราจะใช้เป็นไอ้เจ้าหินเนี่ยวางให้มันประกบทุกช่อง ทุกช่องทุกช่องเดี๋ยวนะ อันนี้ใช้ pickaxe มาดิเราจะใช้เป็นหินหยาบถ้าเราใช้เป็นหินหยาบผมว่าก็สวยนะแต่ว่าถ้าเราใช้เป็นไอ้เจ้าเขาเรียกว่าอะไรอะ หินหยาบก็สวยหินเรียบก็สวยโอเคต่อไปครับพี่จะใช้เป็นการวางอย่างนี้เป็นพื้นเขาเรียกว่าอะไรผนังบ้านโดยการที่เราจะใช้เป็นไม้แกะสลักแทนมันน่าจะสวยกว่าเพราะว่าไม้อันนี้นี่ ผมเห็นคนเอาไปสร้างบ้านค่อนข้างที่จะน้อยอ่ะผมก็เลยคิดว่ามันเป็นไม้ที่สวยมากทำไมคนเอาไปสร้างบ้านน้อยวะอันนี้เอามาดิ ขอคราฟเป็นขวานหน่อยสิ เหมือนอุปกรณ์เราจะหมดเราต้องแปลงร่างเป็นค้างคาว <laughs> ต้นนี้ผมจะไม่ตัดนะเอาไว้เป็นที่นอนสำรองก่อน เราต้องการไม้ให้ตายแต่ไรอันเราจะมาเอาไม้ตรงนี้ไปใช้แล้วกัน โคตรดีนี่ถ้าเกิดว่าเป็นเอาชีวิตรอดสมัยก่อนๆนี่พี่เวฟคงจะแบบนั่งตัดไม้ทั้งคลิปอ่ะ แบบกูนั่งตัดไม้กูไม่ทำอะไรละ คือกูจะนั่งตัดไม้อย่างเดียวนี่ drop ดี เห็นไหม drop ดีโอเคเลยไม่ lag ด้วยถ้าเกิดว่าผมใช้เป็นตัว mod เนี่ยค่อนข้างที่จะ lag นี่ไป ขอหน่อยจ้าขอหน่อยจ้า ขอหน่อยจ้าพอแล้วจ้า เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน น่าจะพอสำหรับการสร้างบ้านชั้นเดียว มานี่สิ แต่มันเปลืองเหมือนกันนะ แต่มันเปลืองเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นแบบประมาณเนี้ยมันก็จะเปลืองหน่อยเราจะเปลืองไม้อันนี้มาก เราก็จะมาวางอย่างนี้ซึ่งต่อไปเนี่ยลำดับต่อไปเราจะมาทำทางเข้าบ้านซึ่งไอ้เจ้าทางเข้าบ้านเนี่ยทุกคนคิดว่ามันตรงนี้มันน่าจะ work ใช่ไหมแต่ว่าพี่เวสอยากจะทำทางเข้าบ้านประมาณตรงนี้แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาเป็นเขาเรียกว่าเอาเป็นที่ไว้สำหรับสัตว์เลี้ยงแล้วกัน เราจะมาสร้างบ้านไว้ประมาณบริเวณนี้ขอแปลงร่างเป็นคนก่อน รู้สึกว่า <laughs> เป็นตัวเมื่อกี้มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เราจะมาทำอย่างนี้ตรงนี้เราจะใส่ไว้เป็นตรงนี้ผมจะทุบแค่2อันเนาะ2แต่ว่าตรงอื่นเราจะทุบเป็น4ตรงนี้เราจะทุบเป็นแค่2อีกตรงอื่นเราทุบเป็น4แล้วตรงนี้เราก็จะทุบให้มันเป็น4ที่แบบว่าเราจะทุบพื้นด้วยแล้วฝั่งนี้เราก็จะทุบให้มันเป็น 2อ่ะ ก็จะมี4 2 2เข้าใจไหม <laughs> เข้าใจไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจแหละอ่ะเดี๋ยวเราจะมาคลิกขวาแกะสลักไม้นะครับน่าจะดูชัดแล้วก็ดูง่ายขึ้นถ้าดูพี่เว็บสอนแล้วมันงงก็ไม่ต้องสร้างตามก็ได้นะทุกคน เพราะว่ามันมีแบบบางคนเขาแบบพี่เวฟผมสร้างตามพี่แล้วพี่เวฟคะหนูสร้างตามพี่แล้วนะอะไรอย่างงี้ก็ ขอบคุณมากนะฮะโอเคเรียบร้อย ถามว่าทำไมตรงนี้เราถึงเว้นไว้อันใหญ่อันเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นทางขึ้นไว้เพราะฉะนั้นผมเลยต้องการแค่2เพราะมันไม่มีจุดชมวิวอะไรอยู่แล้วส่วนอันเนี้ยมันก็จะเป็นพื้นที่โล่งให้เราแบบมองเห็นทะเลได้เราก็เลยต้องเป็น4ส่วนตรงนี้เราจะทำตรงนี้เป็นที่เลี้ยงสัตว์ไงคือมันไม่จำเป็นเนี่ยมันจะมีที่เลี้ยงสัตว์บังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำให้มันเป็น4บล็อกมันจะดูแบบว่า มันจะดูเขาเรียกว่ารกปะ มันจะดูรกฝั่งนู้นเกินไปไป เอ้โอ้ยกูรู้สึกมีความรู้แล้วเกิน <laughs> โอเคต่อไปครับเดี๋ยวเราจะเอาทรายเนี่ย เข้าไป เอาทรายเนี่ยไปเผาไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ทรายเป็นกระจกซึ่งกระจกพี่ก็จะใช้เป็นกระจกแบนเนาะกระจกแบน basic เลย original เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดกูฆ่าปลาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะ ลองดิลอง ฆ่าปลา ตายเดี๋ยวนะแปะ แปลงร่างเป็นปลาได้ เฮ้ยเราสร้างบ้านในน้ำได้นี่หว่าแล้วเกิดเราแปลงร่างเป็นปลาได้ เอ้ยเราสามารถเอ้ยแล้วมันหายใจได้ตลอดด้วยนะทุกคน เฮ้ย ยังดี เอ้ยโอเค work ถือว่า work ขึ้นมาบนฝั่งนะฮะมันก็จะมีหลอด <laughs> เราจะตายครับผมเพราะฉะนั้นเราควรที่จะกลับกลายเป็นคนครับผมเดี๋ยวกูตายครับผมโอ้ เอ้ยดีนะเว้ย เราสร้างบ้านหลังนี้แล้วก็แบบเชื่อมกับใต้ทะเลก็ work นะ เรามีแบบแปลงร่างเป็นปลาได้ด้วยโอ้ยเหี้ยมึง สุดยอดอ่ะ <laughs> เอ้ยเท่ดีเว้ยโอเคเรียบร้อย บ้านก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละ ทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้เว็บก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ part หน้าเดี๋ยวเราสิมาสร้างบ้านหลังนี้กันต่อเนาะก็จำไว้ก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งไปสร้างตามกันเนาะเดี๋ยวค่อยไปดู part หน้ากับ part นี้รวมกัน <laughs> part นี้เรากูได้แค่ชั้นเดียวเดี๋ยวชั้นเดียวไม่เสร็จด้วย กูว่าเราเอาไปแค่นี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มบ้านให้มันดูดีกว่านี้นะเดี๋ยวผมจะปักท็อตไว้เดี๋ยวเว็บขอไปฟาร์มไม้ไว้สัก เยอะๆเลยแล้วกันแล้วก็ฟาร์มหินไว้ด้วยนะครับเพราะว่าบ้านเดี๋ยวเราต้องใช้หินกับไม้เยอะประมาณนั้นโอเคทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เวฟด้วยกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วครับผมกูปักท็อตไปอย่างนี้แหละมันจะได้แบบ สว่างไสวในบ้านฉันเหลือเกิน